อุ๊ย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 เฮ้ย
เฮ้ย
เจ็บขาว่ะ
ขาเหรอทำไมอ่ะ
น่าจะแบบว่า
เพราะว่าตกหลุมรักเธอยังไงล่ะ
<laughs>
Hello.
เดโคตรลำบากเลย อุ้ยไม่หนูโดนขังไม่เอาพี่ไม่ได้พี่ไม่
ได้แต่มองพี่
ไม่ใช่
โอ้
เจ๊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 เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ
หมดแล้ว
<laughs>
What bro?
Oh my god.
Attackers win.
ได้เลย
กดเลย ไปกดเลยเจ๊เอาเลยเออ
โอ้แบบว่าไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นมีในแต่ต้นนะพี่
จริง โอ้ยเราพี่โดนคิดขวางไอ้เจ๊เราพี่โดนคิดขวางเจ๊ โอ้ โนโอเมน
เมียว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 
เมียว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 
โอ้ย
แมท
โอ้เขาได้อีโค
ไม่เป็นไรไงเราเปิดแบบความยิ่งใหญ่ไง
โอเคพี่
เรายิ่งใหญ่ก็พอแล้วปะ
อะไรเนี่ย
โอ้พี่อะไรเต็มท้ายเลยเนี่ย
โดนอะไรตรงนี้วะ มาดิวะก็ไม่ต้องมีปืนเหมือนกันอ่ะ หนามเยอะมากเนาะหนามพี่เองเนี่ยแหละ
พี่ดูนะ
อุ้ย
Last player standing.
เนี่ย
ว้า
ยังโค้งอ่ะ
แปดตัวเองเลย
โอ้ยโอ้ยผมโดนทุกอย่างเลย
หัวหน้าไอ้จุก
ไอเราเป็นแมวดำไม่เกี่ยว
Last player standing.
โอ้โหหางโผล่ปะ
หางโผล่หางโผล่
พี่จบตอนนี้ผมได้อยู่ในคลิปรีวิวตัวใหม่พี่ไหม
อยู่อ้าวเรารู้จักกันเหรอเรารู้จักกันเหรอจริงๆไง
Attackers win.
ที่ Marutong แต่ของ marutong ไม่โค งงมากโผล่สโมกหรือเปล่านะ หางโผล่
หางเรามีหางไหม
ต้องมีแต่หูหูกระพือ
โอ้ ไม่ใช่ เมียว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  เมียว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 
แต่ละคน
When I open it, my cat away crying.
เมียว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  I see I see อยากบอกว่ามีโค้ดส่วนลดมาแจกด้วยนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะเติมแพ็คไหนหรือเกมอะไรก็ได้ในร้านคุซัน เพียงแค่ใช้โค้ด Marutong เฟฟ10ก็จะลดเพิ่มทันทีอีก 10 บาท โค้ดนี้นะคะใช้ลดได้กับทุกแพ็คกับทุกเกมในร้านคุซันเลย ที่สำคัญร้านคุซันรับเติมเกม Valorant ราคาถูก ใช้เพียงแค่ชื่อในเกมแล้วก็แฮชแท็กหลังชื่อเท่านั้น บอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกจาก Valorant ก็ยังมีเกมอื่นด้วยนะ ยังไงก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ เขาจะได้จ้าง Marutong ต่อขอบคุณค่ะ
A man, not a monster.
A man not the monster.
อาจจะเป็น baby monster ก็ได้นะ
คือเรื่องมันมีอย่างนี้นะพี่แจ็ค
ว่าไงคะพี่แจ็ค
คือว่า
คือว่า
นี่ครับแจ็ค
อันนี้แบบว่าเป็นปีศาจเหรอคะหรืออะไร
เป็นโถส้วมพี่
อุ้ย
เอ๊ะออกไม่ได้เลย
How do I help you?
เอาบัวแฟดนี้แฟดนี้
อุ้ยแต่แบบว่าขึ้นข้างบน
ผักดูอยากเห็น
อุ้ยดอกบัวเบ่งบาน
กระโดด
เอาเปล่าอุ๊ยเอาไปเถอะ ไม่เอาละเปลี่ยนใจแล้วเพื่อนไม่เอาละ ใน
อะไรวะ
Nice น้อย
เย้ Happy happy happy
ตึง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 
ผมชื่อ
อ่ะ
มิสเตอร์ทอยเลตพี่
โอ้โอเคยินดีได้รู้จักนะมิสเตอร์ เอ้ยพี่อัดไว้หรือเปล่าแบบโอเคพี่อัด
อย่าลืมกดอ่านนะพี่เสียเวลาฟรีนะพี่
อะไร เมา เดี๋ยวพี่เมา Go in Go in Go in You can do it Go in
No, 120, 120.
Go in
เกลียดความหัวหน้าเข้ามาที่ในโทรศัพท์
Now we win. Good work.
Nice.
Oh my. Oh my.
Oh my.
เออ ถ้ามันเดินสวนกันในสมุกเหรอตองตองตอง
บีม บีม
โอ้
บีม
โอ้
บีมเอาไม่เหรอไม่ได้เหรอ เจเมื่อกี้พี่แบบเป็นแมวอะตรงเนี้ย
ชุบชับเหรอ
เออ โอ๊ย
One enemy
อะไรหลัง อะไรบอกหลังหลังแล้ว
Your duty is not. One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ย
Cover going out. Oh my god. Oh my god.
แต่แบบน่ากลัวด้วยชื่อแชมเบอร์ฝั่งนั้นโคตรน่ากลัวตอง
เออ
เป็นแชมเบอร์แบบนี้นะ
Oh my. Let's go.
เฮียยิงอย่างรัว
I know what must
สมัยเฮียอะไรเนี่ย เออโคตรน่ากลัว เราอย่าเป็นแชมเบอร์มาฝั่งตรงข้ามมาตอง ยิงโดนไม่โดนกูยิงไม่ก่อน
ไล่ล่าเลยอะโคตรน่ากลัว
เออ
ล่าเอาสุดเลยอะบงบงบง
จริง โคตรเถื่อนอะ
น่าเหรอ ไปปืนรับจ้างฝากตัวรับใช้นาย
เออ เออ
ฝากตัวรับใช้นาย
เกิน
โอ้
มองอะไรไม่เห็นเลย
Down A.
Healing over here.
กลับมาแล้วพี่
ไอ้ดิฟเอ้า
I'm alone.
Last player
Oh.
เจลพี่ดู
standing.
คนนี้โหดข่าววงในว่ามา
ไม่ใช่
ในไม่รู้ในสนามบอล
โอ้ยมีคนไปสูงยังโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าตายแล้วเหรอ มันตายไม่รู้ตัว I have all.
Let's go.
เย่
เย้
I cannot go in.
Nice โดยค่ะ
Thorns activated.
เขาขังเราเลยอะสกอตโอ้
Block him, block him, block him. No, man.
เลยขวา
One heaven.
Last player standing.
ไม่เป็น
One enemy remaining.
Now your turn, bro. Let's go.
Nice one.
เล่น
เจล
เดี๋ยวพี่แฟดให้สวยๆเลย
เราผมหน่อยพี่เราผมก่อนพี่ผมไม่ตังค์พี่พี่พี่
เอาขอโทษลืมลืมลืม
I know exactly
ได้เลยพี่กำลังไปน้อง พี่จะพยายามช่วย
Last player standing.
ไม่ช่วยไม่ได้
ค่อนข้างที่เป็นไปได้ยากเหลือจะชิค
อ่าเอ็นจี
เหลือจะ
เหลือจะชื่อไอ้นี่น่าจะเจ็บนะเจไอแมวดำอ่ะ
จับ
มันนึกชื่อไม่ออกอ่ะ
ไว้
ไวไวเอ้ยเจ๊จ้า
I need a weapon.
Thank you โบ
ทำไมตัวละครไม่พูด thank you
Thank you. I appreciate that. For you. Thanks.
โอ้
เหี้ยไป
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย
Spike down B.
ไม่กำลังไปน้องตัวแฟดตัวนี้กำลังไป ตัวแฟดตัวแฟดโนหนึ่งตำบลโอ๊ยไม่ได้ทันแฟดเลยเจ็บปวด
Nah.
Nice one.
Back
to work. Let's go.
Go, bro.
GG. Welcome back Neon GG.
Defenders win.
Today is not our day.
ผมว่าแล้วมันต้องมีตัววิ่งไปกระลาด
เออนีออนเพิ่งเข้ามาเนาะ
Had return from AFK ไปจบ
Standing.
นี่
เจอตัว
You're not.
They talk about my one tap.
เฮ้ย
You know me อ่ะ
เรางี้ได้ยินสองแถบนะ
กระสุนมันลั่นดิ
อีกอันมันลั่นเนาะเข้าใจได้เข้าใจได้เราแมวดำเล็กแมวดำ
Spike down B. Just die.
อ่า อ่า
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
One enemy remaining.
Three down. เฮ้ยเกินไป
I feel no empathy for them.
เดี๋ยวพี่มี ulti ไหนดี
เอามิด
มิดนะ โอเค พี่โดนแถบหัวซะแล้วสิอุ้ยเล่นหลังหมดจะหมดเลยป้าสามคนไง Oh my God.
Last player standing.
GG ครับ
ดีครับ
Attackers
GG ค่ะ
โคตรหนัวเมื่อกี้แม่งเลย
One enemy remaining. Last player standing.
เดี๋ยวพี่ติ๊กไปให้ไม่เป็นไร เอ้า
คืออะไรอัพนะครับ ไม่ต้องสงสัย
สุดยอด เกมมัน skill เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
จริงพี่มันเริ่มไม่ไหวละ
ไหน
เข้า site แต่ละทีนี่น่าจะ
อ๋อ
ตาบอดกันไหมค่ะ
ไม่ใช่ตาบอดเมื่อกี้พี่ดิกอะโดนแบบว่าสองอันอะแล้วแบบพี่อีกอะสามอะนะสามอันตรงนั้นอะ
skill โคตรเยอะ